ว่าแม่นเลี้ยงสร้างตายตายพี่น้องคุณวุฒิเท่าความให้พี่น้องจังสี่นะครับผมก็คือคุณพ่อนิตยานี่กับเพิ่นกะเลี้ยงอย่างเดียวนะครับพี่น้องบอกซื้อว่าเลี้ยงอย่างเดียวบ่ได้ซื้อมาขายไปนะครับผมพี่น้องครับตัวนี้ครูวุฒิบอกเลยว่าออกลูกนี่โหดจัดพี่น้อง ความโหดนี่บ่แม่นว่ามันส้นเด้พี่น้องครับความให้ลูกอลังการแข้งขาใหญ่มากสัจจัดมากนี่พี่น้องครูวุฒิจังบอกว่ามันให้ลูกโหดจังสี่ละนะครับพี่น้องครับนี่เบิ่งเลยตัวนี้นะครับผมเป็นลูกของแม่
แม่หมูหวานแม่มือจี้นี่ครับตัวนี้พ่อแม่
มือหมูหวานเปิดไปหลายปันใดครับนี่
เปิดไว้ หนึ่งแสน ห้าหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันสูงหลายปันใดพ่อ
สูงร้อยห้าสิบเอ็ดครับ
เซฟฟาร์ม สเปรย์ม่วงอัดแก๊ส ใช้รักษาแผลสำหรับสัตว์ ฉีดง่าย ใช้ได้นาน
ครับสวัสดีครับป๋าสวัสดีครับ
สวัสดีครับครูวุฒิ
ครับพ่อครับเมื่อนี้มีโอกาสนะครับผมผ่านมาทางผีเลยแวะมาเยี่ยมมายามถามข่าวคุ้ยกันยังคือเก่าอยู่มิได้โตไงๆพี่น้องครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มทางจังหวัดร้อยเอ็ดเท่านะครับพี่น้องพ่ออยู่นี่คืออำเภอหยังก็พ่อ
ขึ้นอำเภอเสลภูมิครับครูวุฒิ
เสรภูมิเนาะอำเภอ
ครับผม
นะครับผมหมู่บ้านนี่ก็คือบ้าน
บ้านดงหวายครับ
บ้านดงหวาย
ตำบลเกาะแก้วอำเภอเสลภูมิร้อยเอ็ดครับ
ครับ ครับผมพ่อครับวุฒิขอเบอร์พ่อไว้แน่บรรหาพี่น้องเฮาไก่มาทางนี่เพิ่นอยากแวะมาหา
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดห้า
แปดสามสามห้า
แปดสามสามห้านี่เป็นเบอร์สายตรงของคุณพ่อเลยคุณพ่อซื้อหยังก่อครับ
ครับผม นิตยาฟาร์มครับ
อ๋อคุณพ่อนิตยาเลยเนาะ
ครับผม
นะครับพี่น้องฮะพี่น้องเฮาอยากมากกะยินดีต้อนรับพี่น้องเฮานะพ่อเนาะ
ครับผม
นะครับผมคู่วุฒิว่าควายตัวนี้นี่ผมเห็นตั้งแต่ตอนเป็นเด็กหน่อยผมบ่ได้มานี่บ่แม่นสิบปีกว่าแล้วบ่พ่อ
แม่ประมาณปีเศษๆพูด
เกือบสองปี
ครับผม
ว่าแม่นเลี้ยงสร้างตายตายพี่น้องคุณวุฒิเท่าความให้พี่น้องจังสี่นะครับผมก็คือคุณพ่อนิตยานี่กับเพิ่นกะเลี้ยงอย่างเดียวนะครับพี่น้องบอกซื้อว่าเลี้ยงอย่างเดียวบ่ได้ซื้อมาขายไปนะครับผมก็คือมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ในคอกของเรานะครับผมแต่ว่าพ่อพันธุ์นี่บ่มีมีแต่แม่พันธุ์แต่ว่ามีแต่ใส่บิ๊กๆเลยพี่น้องครับคือจังน้องนี่เพิ่นซื้อว่าจะได้กับพ่อครับ
ตัวนี้ชื่อทัดดาวครับครู
ทัดดาวถือว่าเป็นลูกเงินอุทัยนั่นบ่พ่อ
แมนครับ
ป๊าดจงไว้จังไหนจังบ่หันขายอยู่
พ่อเงินอุทัยครับครูเลี้ยงอย่างเดียว
โอ้ยบ่มีผู้ใดแวะมาเบิ่งจักเทื่อบ่นี่
แมนครับ
โอ้ยตาย
กาบ่บ่บ่ค่อยได้เปิดมาพูด
แม่นบ่พ่อ
แมนครับ
เออตายตายตายตัวจังสี่นี่ได้จักปีจักเดือนแล้วบ่พ่อครับนี่
ตอนนี้อายุสองปีห้าเดือนครับพูด
สองปีห้าเดือนความสูงหลายปานใดพอ
ร้อยห้าสิบสี่ครับ
โอ้ย แม่นเป็นสายไหนคือคักคือแน่แท่นี่ฮึ
แม่เขาก็เป็นสายควายเราร้อยเอ็ดเท่านี้แหละครับ
อยู่ในของเขานี่มันพอลูกอีเล่มันบ่ครับ
แมนครับแมนครูบุตร
กำจัดเห็บเหา ไร ริ้น เหลือบ และแมลงกวนใจ ต้องเซฟฟาร์มบลู ฉีดครั้งเดียวอยู่ได้เจ็ดวัน
อีเล่มันบ่ครับ
แมนครับแมนครูบุตร
โอ้ยพี่น้องครับเบิ่งควายตัวนี้นะครับผมเป็นทายาทลูกของเงินอุทัยเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
โอ้ยว่ามันสั่ง ตายพอไปสนามจักเถื่อบ่นี่
ก็เคยไปอยู่ครับ
เขาให้ที่ว่าพ่อใหญ่ปานนี่
กาล่าสุดนี่ไปงานร้อยเอ็ดครับอ่าได้
ครับผม
ได้ที่สองครับประกวดภายใน
รุ่นไหนพ่อแขวจักครูครับ
รุ่นฟันน้ำนมครับตอนนี้ก็ยังฟันน้ำนมอยู่
มาหาตัวลูกตัวหลาน ที่หลีพอพอ
ก็ได้ แมนครับ
ตอนนี้นี่นะสองปีกว่าเลยฟันน้ำนม
แมนครับสองปีห้าเดือนครับพูด
<laughs> ขอคู่วดโลนตั้งแต่สี่เดือนแรกคุณพี่น้องเอ้ย ตาย นี่แหละพี่น้องครับจังหวะคุ้ยเราคุ้ยก่อควายพันธุกรรมจริงๆตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ผสมมันบ่พ่อ
ยังครับยัง
เพราะว่าพ่อเพิ่นบอกว่าเพิ่นถาฟันมันหลุด อุ้ยพ่อตัวนี้มีราคาในใจบ่ครับผมนี่
ก็มีอยู่ครับพูด
ตั้งไว้จักโลล้านจักโลละพ่อนี่
ก็บ่ ถึงกิโลคือเพิ่นดอกครับครูบุตร
โอ้ยพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากได้เฝ้าโทรมาถ้าไผอยากเจ็บละจบพี่น้องครับบ่ได้เจ็บแห้งดอกพี่น้องเจ็บทำแสหวายนี่ล่ะ
ครับ
<laughs> แต่ว่าวูดเบาแล้วนะครับผมบอกเลยว่าควายตัวนี้นี่นะครับผมไม่ธรรมดาจริงๆแล้วก็ยังบ่ทันมีโอกาสได้ออกคลิป YouTube ส่องใดทั้งสิ้นนะครับผมตลอดระยะเวลาสองปีกว่าๆมานี่นะครับผมออกตะคลิปคู่วุฒตั้งแต่ตะกี้มันได้จักเดือนก็พอ
ตอนนั้นก็ประมาณเท่าไหร่ล่ะ ประมาณสิบกว่าเดือนครูบุตร
น้อยๆเนาะ
แม่นครับ
เบิ่งนะครับพี่น้องเบิ่งเลยนะครับผมนี่ละเหมาะแก่การเป็นแม่พันธุ์หลายคนสิบอกว่าควายตัวนี้ลักษณะเหมือนควายตัวผู้ขันนอนอยู่นี่ผมบ่ได้ยางก็เบิ่งได้ครับว่าแต่ควายเถิกเนาะพ่อเนาะ
เอาตามสภาพเลย
ป้าดพี่น้องเบิ่งถ่ายนะครับผมจะเป็นอดซ่อนนะครับผมพี่น้องนี่แหละเขาบอกว่าถ่ายควายแม่ให้เบิ่งจังสีเด้อพี่น้องเด้อปานกระบมทรายเข่านะครับพี่น้องครับใหญ่แข้งขานี่ทะมึนดีเบิดทุกอย่างเลยนะครับผมกล้ามเนื้อถ่ายนี่คือสวยงามมากพี่น้องครับเหมาะแก่การเป็นแม่พันธุ์เกรด เอ เกรดพรีเมียมนะครับพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจก็คือสามารถเข้ามาเบิ่งกับคุณพ่อได้นะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นควายที่เลี้ยงเองเพาะเองบีดเองนะครับของของคุณพ่อนิตยานะครับพี่น้องครับเลยครับผมเบิ่งควายงามเบิ่งบ่ยากพี่น้องเบิ่งจากหน้าเขานะครับผมความลักษณะโดดเด่นที่สุดเลยนะครับผมของควายตัวเมียตัวนี้ถือว่าเป็นแม่สาวอยู่นะครับพี่น้องบ่ท่านไหนเป็นแม่ทองเด้อพี่น้องเด้อ ไงนะครับผมปานกล้วยผูพี่น้องเบิ่งเอาโหลดพี่น้องครับนี่ละลูกเงินอุทัย แข้งขานี่ปานข้วยเถิก ห้วยตีเบิ่งละผู้ใดสิตีอันใดพี่น้องผู้ใดสิตีบ่งใดข้วยแม่นี่มาเบิ่งซอยคู่บุตรแน่สามารถสะอ่อนคากแท้นะครับผมผู้ใดมักก็จังค่อยกิงกังอโหลปิงปังเขามาหาคุณพ่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องครับมาเบิงเมคอกเมหลังอีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวนี้เป็นลูกของใครพ่อ
ตัวนี้เป็นลูกของบิ๊กอุทัยครับครู
เป็นลูกของบิ๊กอุทัยเนาะตะกี้วดมาเพิ่นเพิ่นออกลูกกับฝ่าประท่านแมันบ่พ่อ
แมน แมนครับ
ลูกเพิ่นก็อยู่ในคอกเฮานี่เนาะ
อยู่ในคอกเฮาครับครู
พี่น้องครับตัวนี้ครูวุฒิบอกเลยว่าออกลูกนี่โหดจัดพี่น้อง ความโหดนี่บ่แม่นว่ามันส้นได้พี่น้องครับความให้ลูกอลังการแข้งขาใหญ่มหัศจรรย์มากนะครับผมลูกบิ๊กอุทัยตัวนี้ถือว่าบ่ธรรมดาเลยพี่น้องครับตัวนี้ก็คือแม่เขาในสายไหนพ่อ
เป็นลูกบิ๊กอุทัยครับแม่
แม่ ควายแม่นี่นี่เป็นลูกของบิ๊กอุทัย
แมน
แม่เพิ่นเด้พ่อครับ
แม่เพิ่นนี่บ่รู้จักสายครูบุตร
บ่มั่นใจเนาะ
แมนครับ
นะครับผมตอนนี้เพิ่นได้ลูกจักโตละพ่อ
ได้ลูกตัวหนึ่งครับครูบุตร
ครับผมโตที่สองกำลังผสมไป
แมนครับ
ครับผมถ่ายมันอยู่ในท้องติดนี่ก็คือเป็นลูกของ
อ่า
อ่าดาวสยาม
ดาวสยามครับดาวสยาม
เนาะของเจแคทนะครับพี่น้องคนควายควายฟาร์มตอนนี้ก็คือตัวนี้นี่สูงหลายปานไหนพ่อ
ครับ ประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดครับครู
ร้อยสี่สิบเจ็ดร้อยสี่สิบแปดนะครับพี่น้องตัวนี้เฮากับมีราคาคือกันเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
แต่ว่าขันห้าพี่น้องเฮาอยากได้ก็จังค่อยเข้ามาเบิงหรือว่าพ่อสิเปิดใช้เอาโหลปวงเปงเลยบ่
ก็ตอนนี้ก็เปิดเลยก็ได้ครับครู
อ่ะเปิดให้พี่น้องเฮาโหลดเนาะให้อีพ่อว่าพี่น้องเฮาฟังในพ่อจากหลายๆปานใดคุ้ยแม่นี่
แมน ก็ตอนนี้มันเพิ่งผสมได้ครูเพิ่งผสมมาได้ประมาณสองอาทิตย์กว่า
อ๋อครับผมกระสันเฮากับว่าไปแบบว่าควายอ่าราคาทองว่างเนาะป๋าเนาะ
เปิดในราคาทองว่างครับ
ครับผมพ่อเปิดไว้หลายปานใดครับผมลูกบิ๊กอุทัย
เปิดไว้อ่า สองขีดครับครูบุตร
สองขีด
ครับผม
ห่วยว่าวแล้วว่าวเลยเด้อ
ครับผม
อุ้ยตายละพี่น้องเอ้ย ขูดสมาธิหูทางเมื่อเฮือนขันบ่ได้คุ้ยเมื่อน้ำบาทนี่ ตายละอีพ่อวนนี่พี่น้องเฮาเบิ่งแน่อ้อมไปทั้งพุ่นเบิ่งบานเบิ่งถ่ายเบิ่งเอยมันแน่ พี่น้องครับตัวนี้ราคาสองขีดพี่น้องญาติพี่น้องตีกันเอาอยู่ ถ้าเห็นลูกมันนี่โอ้ยคู่วนจากหัวดอก นะครับผมเบิ่งถ่ายนะครับพี่น้องครับปานบวมใส่เข่าคือคู่วนวานั่นที่นั่นนะ จิมิสีดำเป็นควายส่งลูกนะครับพี่น้องครับน้ำนุ่มดี ตอนนี้ก็คือผสมกับดาวสยามไปเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
อุ้ยความสูงกะลอยสี่สิบกว่าพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าขายมือวาดนี่สามแสนกับบ่ใหญ่ปานนี่บาทนี่ตายตลาดคุ้ยข่อยต่อไปอนาคต โอ้ยพี่น้องเอ้ยดีดีดีอ่ะเมื่อนี้ครูได้ของดีมาฝากพี่ฝากน้องเดี๋ยวครูจะพาไปเบิ่งลูกเพิ่นครับพี่น้องครับที่เด็ดจริงๆอย่าฝากปิดคลิปนี้พี่น้องเบิ่งให้จบนิตยาฟาร์มมีแต่ของแท้ของจริงเท่านั้นพี่น้องครับพี่น้องกูจังบอกว่ามันให้ลูกโหดจังสี่ละนะครับพี่น้องครับนี่เบิ่งเลยตัวนี้นะครับผมเป็นลูกของแม่
แม่หมูหวานแม่มือจี้นี่ครับ
มือหมูหวานแม่เมื่อกี้นะครับพี่น้องครับที่ว่าเป็นลูกของบิ๊กอุทัยบาดีมาสมกับเจ้าฟ้าประธานของเสียบินบอระบือหรือว่าท่านกำนันบินพี่น้องครับเบิงเลยครับพี่น้องคู่ไปมานี่หอบโค้งพันโค้งนะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับผมเป็นควายที่มีลักษณะคล้ายคลึงพ่อนะครับพี่น้องมาก ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย พี่น้องครับเป็นยังว่าจังว่ามันคือว่าที่มันมีเขาคือพอมัน <laughs> เออโอ้ยตาย ควายจักเดือนพ่อ
ประมาณสิบหกเดือนกว่าๆครับครู
เอ้ยว่าความจริงในเด้อป๋า
สิบหกเดือนกว่าอีหลีครับ
อีหลีเป็นบ่ป๋า
แมนครับ
พี่น้องไปไล่เบิ่งเลยในคลิปเก่านะพ่อเนาะ
แมนครับ
อยู่นี่เขาสิบอกแต่ความจริงนะครับพี่น้องครับเบิ้งกะโหลกหนานะครับเบิ้งกะเบิ้งหนาเขากะโหลกใหญ่นะครับผมตาแต้มแก้มจ้ำถูกต้องตามอุดมลักษณีควายไทยหมดทุกอย่างควายตัวนี้นะครับพี่น้องครับสิบหกเดือนด้วยความสูง หนึ่ง
ร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบพี่น้อง
แมนครับ
ผู้ใดว่าคู่วัดว่าเกินจริงกับมาเบิ่งเอาเลย โอ้ยตั้งแต่เสี้ยนเป็ดก็ยังว่าคู่วัดถามให้ผมในเด้อพันว่า ตายพี่น้องครับควายตัวนี้ มาผู้ใดกำลังนะครับผมอยากได้พ่อพันธุ์นะครับผมไปยืนคอกยืนหลักอยากได้หนุ่มน้อยนะครับผมในวัยละอ่อนเปิดไปสนามเพื่อว่าพี่ว่าน้องเฮาอยากเอาไปเดินประกวดนะครับผมเพื่อว่าพี่ว่าน้องเฮาที่กำลัง ศึกษาหาความรู้ในการที่อยากจะได้ควายไปพัฒนาแล้วก็ไปเลี้ยงเพื่อไปประกวดในสนามครูวุฒิแนะนำเลยว่าถ้าผู้ใดโทรมานะครับผู้นั้นได้ก่อน ตัวนี้ครูวุฒิบอกเลยว่าไม่ถึงห้าขีดพี่น้องครับบ่ถึงห้าขีด กิ่งกลางมาเลยครูวุฒิรุ่นแห้งอยากให้พี่น้องโทรมาลึงตึงตังขามาตอนนี้เล่าถือใจแล้วเปิดโหลดแล้วเบาน้อยๆเท่านี้แหละครับพี่น้องครับครูวุฒิต่อจนว่าสิตายกับบ่ลงจักเทีย <laughs> ว่าแน่ละแล้วคลิปนี้แหละครูวุฒิสิโยมเอามาอยู่พี่น้องเบิ้งนะครับอ่ะเบิ้งไทยพ่อเบิ้งไทยบานี่ อ่ะคุณพ่อจับยกคืนบานี่ นี่พี่น้องเบิ้งนะครับผมเนื้อเตาเนื้อต้นโตดีแข้งขาก็ดีนะครับผมเข่าหางดีหางกระลามดีนะครับพี่น้องครับคู่วุฒิสังเกตเบิงคุ้ยเพิ่นสองโตสามโตนี่สีหางสีซอยๆยังสี่บ่มีปัญหานะครับพี่น้องครับบ่แม่นพันธุกรรมพอมันอาจจะเกิดจากน้ำหรือว่าเอิดจะเกิดจาก น้ำที่เขาอาบน้ำที่เขากินนะครับผมมันเสียให้ขนมันโลนมันหยั่งยังสี่นะครับพี่น้องแต่ว่าเขาก็สามารถเอาไปปรับแก้ไขได้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมพี่น้องครับคู่วุฒิแนะนำว่าเจ้าตัวนี้นะครับผมไม่ธรรมดาตัวนี้พอตั้งชื่อว่าจังไหนครับพ่อ
มหาโชคครับ
มหาโชค สมซื่อแหละครับพี่น้องเบิ่งเลย อ้าวตีบังไดตีเจ้าบอนไดพี่น้องเอ๋ย ตีบังแต่ว่าราคาแล้วเสียวจักบาทนี่แหละพี่น้อง อ้าวขันเป็นมากกันจังกิงกลางมาเนาะพ่อเนาะ
แมนครับครู
บอกเลยครับผมราคาตกใจพี่น้องผู้ใดโทษมากกับผู้นั้นละได้เพราะว่ามีคนสู่ราคาเบิดพี่น้องครับคุณวุฒิบอกให้
ครับผม เปิดครับเปิดสุโตครับครู
เปิดสุดโตแล้วบอกเนาะ
ครับผมมีราคาสุโต
คัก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 อ้าวขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับที่เอามาส่งให้พี่น้องเขาได้เบิ่งมือนี่ครับผม
ครับผม
มาของดีราคาถูกพี่น้องครับที่นี่ที่เดียวนิตยาฟาร์มควายงามเสลภูมิพี่น้องครับทางจังหวัดร้อยเอ็ดต้นนี้ก็เป็นแม่ของแม่หลักนอกป่า
แม่นครับครูบุตร
ต้นนี้ซื้อมาจากไหนก่อนครับผม
อันนี้แม่หงครับครูบุตร
แม่หงเป็นลูกของล้านหาแสนมันพ่อพ่อ
แม่นครับ
พอผมจำได้เพราะผมมักคักตัวนี้พี่น้องกูสิต่อเอาอยู่ พ่อครับตัวนี้พ่อเปิดไปหลายปันไหนครับนี่
เปิดไว้ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันสูงหลายปานไหนพ่อ
สูงร้อยห้าสิบเอ็ดครับ
โอ้พี่น้องเอ้ย
รับประกันครับครูวุฒิ
ท่องละไปครับนี่
ตอนนี้ทองดาวสยามได้ประมาณเจ็ดเดือนครับ
โอ้ยตายขาหลังจักหน่อยเนี่ยพ่อเอ้ยอ่อนซอดเด้พี่น้องทายาทลูกล้านห้าแสนพี่น้องครับความสูงร้อยสี่สิบเท่าไหร่นะพ่อ
ร้อยห้าสิบเอ็ดครับ
ร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับผม
ป๊าด ตาย ตลาดข้อยข่อยสีบ่ไหวบ่บานนี่ ข้อยลอยหาสีเอามาขายแสนหาพี่น้อง ข่อยว่าผิดว่าไม่เห็นได้เป็นอย่างล่ะพ่อ
บ่ผิดครับครูวุฒิราคานี่ล่ะ ตามยุคตามกระแสครับ
โอ้ยกระแสกับกระแสโพดอยู่ท่านสิบ่ได้ห้อยเสียกไปขายคือปลานี่บ่บรรยุคอกนั่น ตายพี่น้อง ขันบ่ซื้อตัวนี้ก็อย่าซื้อเถอะเด้อผู้ใดสิเลี้ยงควายใหม่นั่น ขันผู้ใดบ่กล้าซื้อตัวนี้เศร้าซื้อพี่น้องไปหาซื้อควายตลาดนัด <laughs> ลูกล้านหาแสนยี่ดีบ่พอ
แม่นครับครูวุฒิ
มันบ่กินหญ้าบ่คือขายถูกแท้ <laughs> โอ้ยพี่น้องครับเอ้ยบ่เว้าหลายดอกเด้อตัวนี้นี่เบิ่งเอาเลยพี่น้องครับพอคุณบ่อยากทายเสียเมื่อเองตายตายตายพี่น้องครับนี่คือเป็นควายแม่สูงร้อยห้าสิบนะครับพี่น้องครับบ่ขาดนะครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นการันตีให้วันประมาณร้อยห้าสิบเอ็ดได้ ตอนนี้ท้องกับดาวสยามแล้วนะครับพี่น้องครับเกิดจากการผสมเทียมนะพ่อเนาะ
ครับผม
นะครับผมของคนควายควายฟาร์มนะครับพี่น้องครับ บอกเลยว่าเด็ดตัวนี้บอกคำเดียวว่าเด็ดมาแลกแจกและแถม ตัวนี้นะครับผมมาเว่าหลายใหญ่ห่างนะครับผมเป็นลูกของพ่อใดก็พ่อ
เป็นลูกเจ้าสันครับครูวุฒิ
ลูกเจ้าสันของเสียไข่บ่ครับ
แม่นครับ
ตัวนี้แม่มันสูงหลายปานใดพ่อ
แม่สูงร้อยห้าสิบเอ็ด
อ๋อตัวเมื่อกี้นี่เป็นบ่ครับผม
แม่นครับ
อุ้ยให้ลูกก็ดีจนว่าเป็นอย่างอีพ่อคือสิขายถือแต่เนาะแม่มันก็เดย เอาจังสี่พอได้มาซื้อแม่มันก็ให้แถมลูกไปนั่นี่แหละพี่น้องห้ามซื้อห้ามแลกห้ามต่อ ตัวนี้พ่อเปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้สามหมื่นสี่ครับครูวุฒิ
โอ้สามหมื่นห้ากับบ่เอาที่เอาสามหมื่นสี่
แมน
<laughs> ตัวนี้ตัวเถิกเนาะพ่อเนาะ
แมนครับตัวถึกครับ
บ่มีซื้อบ่ครับ
บอยังบ่มีซื้อครูวุฒิ
โอ้เอาไปตั้งเอาเองเนาะ
แมนครับ
อุ้ยพี่น้องครับกล้วยแม่นี่ก็ให้ลูก
สิบห้าเดือนครับครูวุฒิ
ครับพ่อ
อายุสิบห้าเดือนกว่า
ตัวนี้นะ
แมน
สูงหลายปานใดครับ
สูงร้อยสามสิบแปดครับ
โอ้ยเอาถ่ายไหมพี่น้องครับเบิ้งในพ่อบ้านนี้ เออหูพร้อมหน้านี่ นี่พี่น้องครับคนที่คู่บอกประจำเลยการสนสะพายคุ้ยนี่ถ้าสนระยะอ้าวพี่น้องเบิ้งถ่ายถ่ายก็ดีอยู่อีพ่อเอา อีบอกดึงไปทางไหนอีกจักหน่อยก็ได้ครับผมอ๋อ นี่พี่น้องครับผู้ใดอยากได้ของถือของดีราคาถือกับว่าเบิ่งเอานะครับผมอยู่ที่นิตยาฟาร์มพี่น้องเริ่มต้นจากหลักหมื่นฮอดหลักแสนหลักล้านบ่มีแล้วว่าเราบ่ขายแล้วสิขายแต่หลักแสนกับพ่อแล้วว่าพี่น้องครับ ครับผมสุดท้ายและท้ายสุดนะครับพี่น้องครับอยากฝากพี่ฝากน้องเฮ้านะครับผมให้ฝากติดตามส่องครูคนเมืองศรีน้ำเนนะครับพี่น้องครับแล้วก็ให้พี่น้องเฮ้าติดตามนะครับผมนิตยาฟาร์มนะครับพี่น้องครับของคุณพ่อนิตยาและกับคุณพี่นิตยานะครับพี่น้องครับที่พิกัดเฮ้าอยู่นี่ก็คืออยู่ บ้าน
บ้านบ้านดงหวายตำบลกอแก้วอำเภอเสลภูมิร้อยเอ็ดครับ
ครับผมหากพี่น้องเขาอยากไปอยากมาไปมาบ่ถึกนะครับพี่น้องครับฝากติดตามทาง เฟซบุ๊ก ก็ได้ครับผมของนิตยานะครับพี่น้องครับเดี๋ยวครู่สิแปะลิงก์ไว้ให้พี่ให้น้องเฮานะครับผมได้เข้าไปติดตามได้ง่ายๆนะครับผมอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อนะครับผมหากพี่น้องเฮาสนใจอยากได้ควายหรือว่าอยากจะสอบถามว่าเลี้ยงควายจังไดจังสิอ้วนนะครับผมควายสมบัติเป็นแบบใดให้ถามคุณพ่อเพิ่นนะครับผมเพราะว่าตรงนี้นี่ก็คือบ่แม่นคอกของนายห้อยนะครับพี่น้องบอกพี่น้องเฮาแบบนี้เป็นคอกที่เลี้ยงจริงๆนะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดติดตามคุณพ่ออยู่สิเห็นว่าควายที่คุณพ่อเลี้ยงตั้งแต่เริ่มต้นก็ยังอยู่วัตถุโตนะครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้าเกิดพี่พี่พี่น้องเข้าสนใจอยากได้อีหลีก็จังกิงกลางเขามาบอกเลยนะครับพี่น้องครับคู่วดวงเล็บให้ว่าควายอยู่นี่ราคาถูกมากพี่น้องครับมองอื่นเขาเปิดหลักล้านแล้วบ่ขายพี่น้องเขาสิเราสิขายหลักแสนมองอื่นเปิดหลักแสนแล้วสิขายหลักหมื่นที่นี่ที่เดียวครับพี่น้องครับนิตยาพ่อครับเบอร์โทรพ่อนะครับผม
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์ แปด เก้า
ห้าเจ็ดห้า
ห้า เจ็ด ห้า
แปดสามสามห้าครับ
แปด สาม สาม ห้านะครับผมนี่คือเบอร์สายตรงของคุณพ่อเลยสำหรับวันนี้นะครับผมคุณขอบคุณขอบคุณนะครับผมคุณพ่อนิตยาและกจีนิตยานะครับที่ให้โอกาสส่องคูดได้มีโอกาสมาถ่ายทำควายเงินล้านนะครับผมหรือว่าควายใหญ่ๆงามๆเพื่อให้เป็นวิทยาทานให้พี่น้องให้มีกำลังใจในการพัฒนาสายพันธุ์ควายต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ